กราบเรียนถามอาจารย์ค่ะโยมทำสมาธิแบบกำหนดลมหายใจเข้าออกแบบพุทโธมาพุทโธก็มี พุทโธจะหนักเดี๋ยวเดี๋ยวฟังฟังคนฝึกพุทโธมานะคุณจะเข้าใจ พอจิตนิ่งสักพักเกิดเวทนาปวดขาขาชาโยมก็เลยเปลี่ยนท่าด้วยการ เอนตัวลงนอนท่านอนหงายแต่มีสติรู้ตัวตลอดอันนี้น่าจะทำที่บ้าน นะครับเพื่อฝึกพุทโธนี่ก็จะ ฝึกแล้วก็จะติดใจอ่ะ จะฝึกไปเรื่อยๆ นอนหงายแล้วก็มีสติรู้ตัวตลอดว่าอาการชาที่ขาก็กำหนดลมเข้าออกที่ลมหายใจต่อนะคะ แต่อยู่ๆก็มีคนออกมาจากกำแพงเป็นผู้หญิงแต่งตัวใส่ผ้าถุงสีแดง สวมเสื้อสีขาวแขนยาวครึ่งเดียวลายดอกไม้สีขาวอายุประมาณเจ็ดสิบปี แต่หน้าตาผ่องใสโยมถามว่าคุณเป็นผีหรือคนคะ ถามถึงสามรอบไม่ยิ้มไม่ตอบแต่ลอยตัวขึ้นเหนือร่างกายของโยมค่ะโยมตกใจกลัวมากไม่กล้าทำสมาธิอีกเลย อยากถามพระอาจารย์ว่าโยมทำผิดวิธีหรือเปล่าเจ้าค่ะขอกราบขอบพระคุณในคำตอบเจ้าค่ะโยมเพิ่งมาที่นี่ครั้งแรกเจ้าค่ะ ถ้าทำสมาธิแล้วเจออะไรแปลกๆควรทำอย่างไรต่อโยมที่โยมเจอคืออะไรคะโยมสงสัยว่าจิตโยมออกจากร่างด้วย เจ้าค่ะเพราะว่าท่านอนของโยมนอนหงายแต่เห็นร่างลอยอยู่เหนือขยับตัวไม่ได้เลยค่ะโยม แผ่เมตตาร่างนั้นก็หายไปโยมลุกขึ้นวิ่งเลยอืมไม่ได้นะคะ คือสมาธิสูงๆเนี่ยตกใจอาตมายกตัวอย่าง พระธุดงค์ นะครับฟังให้ดีนะโยมโยมเนี่ยที่ถามเนี่ย พระธุดงค์เนี่ยเวลา ปักกฎแล้ว เขาจะไม่ถอนกฎจนกว่าจะอรุณดังนั้นต้องต้องหาวิธีกฎ กฎจะต้องอยู่ไม่ใช่อยู่ริมน้ำนะครับเพราะสัตว์มันกลางคืนมันลง ลงกินน้ำ นะครับสองก็คือต้องดูด้วยฟ้าครึ้มฝนฝนฝนคุกฝนเนี่ย คุณก็ต้องดูรอบตัวด้วยมดมันเดินเป็นสายไหม ถ้ามันรถมันเดินเป็นสายมันย้ายที่เดี๋ยวน้ำมาแล้วเดี๋ยวน้ำป่าคุณเจอน้ำป่าแน่เพราะมดมันหนีน้ำความรู้รอบตัวพวกนี้เยอะนี่ยังไม่ได้กำหนดเลยนะครับแต่คุณจะต้องรู้รอบตัวเหมือนกับนั่งเนี่ยก่อนจะหลับตาสมาธิคุณต้องฟังเสียงรอบตัวเป็นเสียงปกติให้ได้ก่อน นะครับมันมันมีเทคนิค นะครับแล้วเวลาเข้ากฎแล้วเนี่ยคุณอธิษฐานปักกฎแล้วคุณจะไม่ออกจากกฎ ไม่ว่าอะไรก็ตามห้ามออกจากกฎห้ามตื่นตระหนกเดี๋ยวคุณหลงป่าแน่คุณลุกมาวิ่งเสียงก๊อกเสียงแก๊กเสียงผีเสียงสะท้อนเนี่ยอย่างเงี้ย คุณวิ่งเลยเนี่ย แล้วฝึกสายสมาธิจ๋าเนี่ย มีอาการแบบนี้เยอะครับเขาเรียกว่า นิมิตเยอะ นิมิตมาจากไหน คุณถ้าคุณแยกว่านิมิตจริงกับนิมิตหลอกเนี่ยคุณแยกไม่ได้อันตรายครับ อันนี้ไม่รู้ว่าโยมโยมว่าแบบกำลังเคิมๆนั่งอยู่ปุ๊บมันออกมาเงี้ยแล้วไม่พูดไม่จาอะไรพวกนี้ มันจะเป็นจริงหรือหลอกก็ได้เรื่องฟันธงไม่ได้แต่จะเกิดบ่อยมากครับ เพราะคุณไม่มีสติไม่คุณไม่ได้สายสติไม่กำหนดแล้วก็ทวนว่ารู้หนอรู้หนอเงี้ย ไม่อยู่ปัจจุบัน คุณจะรู้ตัวและดึงตัวกลับมาและแต่เนี้ยคุณจะแยกจริงเท็จได้ง่าย คุณมาครั้งแรกเนี่ยดีใจด้วยแต่ว่า บางทีการฟังแบบสายเนี่ยมันมันเน้นสติเงี้ย สติสมาธิคุณเยอะแล้วเนี่ยคุณเพิ่มสติดังนั้นคุณเดินให้มากกว่านั่งนั่งก็คือใช้พักผ่อน ถามว่าในนั่งเนี่ยคือชินกำหนดพุทโธได้ไหมได้ค่ะ นั่งคุณก็พุทโธพุทโธแต่ว่า คุณจะมีความรู้สึกว่า อะไรบางอย่างแล้วแต่ถ้าคุณไม่คิดมากมันก็ได้เพราะคุณนั่งเพื่อเพื่อประคอง แต่ถ้าคุณนั่งเพื่อเข้าฌานเพื่ออะไรพวกนี้เพราะมันจะ ถ้ามามาคุณฝึกมานานเนี่ยคุณจะเลี้ยวไปทางนี้แน่นอนครับ แล้วยิ่งคุณเห็นนิมิตนิมิตอะไรเนี่ย มันเริ่มแล้วไง ไม่รู้ว่าแต่ก่อนนี่คุณเห็นไหม แต่คุณเล่ามาตรงนี้นี่เป็นครั้งที่หนึ่งหรือเปล่าหรือเป็นครั้งที่ หลายครั้งมาแล้ว แต่มันไม่ชัดไม่ ไม่น่าตกใจเท่าครั้งนี้ มันเห็นแวบนั่นแวบนี่มาได้เดี๋ยวมีทั้งเสียง มีทั้งอะไรพวกนี้เพราะก่อนที่จะเข้าสมาธิเนี่ยทวารหกมันยังทำงานอยู่ คุณมีโอกาสรับรู้ได้หมดครับแม้แต่ทางใจก็คิดก็มีโอกาสหมด แต่พอคุณเข้าเข้าสมาธิลึกแล้วมันก็จะดับ ถอดปลั๊กชั่วคราว อาตมาเปรียบเทียบให้สายสายสายสมาธิสาย สมถะเนี่ย เหมือนคุณนั่งอยู่ในห้องปิดห้องหมด ไม่ได้เห็นไม่ได้ยินไม่ได้อะไรข้างนอกเลยไม่รับรู้อะไรเลย แต่ถ้าคุณฝึกวิปัสสนาคุณเหมือนนั่งในห้องแต่เปิดประตูหน้าต่างหมดคุณรับรู้ภายนอกภายในหมด อารมณ์มันจะต่างกันดังนั้นการฝึกแบบวิปัสสนาตอนแรกเนี่ยคุณรวมสมาธิยากมาก ยากมากเพราะมันไม่มีตัวช่วยตัวเสริมเลยคุณจะต้อง ดึงกลับมาอย่างเดียวตั้งใหม่ดึงกลับมาตั้งใหม่จนเหนื่อยอ่ะจนเบื่อ ยิ่งไม่รู้เรื่องต้องเป็นปัจจุบันโดยยิ่งเหนื่อยก็ไปใหญ่มันจะมีคำถามที่แบบลบๆเลย ไม่มาทำไมมานั่งลำบากไม่เห็นได้สมาธิอะไรเลยมันไม่ได้เลยเงี้ย มันไม่เห็นความก้าวหน้าเห็นไหมโยมถึงถามไม่แปลกเลย จะรู้ได้ไงว่าทำแล้วก้าวหน้า ไม่แปลกเลยนะครับ ธรรมว่าก้าวหน้าคือเบื้องต้นเลยคือมีช่วงสงบบ้าง รู้ตัวแล้วก็สงบ ไม่ปรุงแต่งเนี่ยคุณก้าวหน้า กรรมฐานที่เนี่ยมันช้ามันยากแต่มันก้าวหน้าทุกสเต็ป ทุกลมหายใจ ไม่ดีคุณก็ก้าวหน้าคุณได้ประสบการณ์ ดีก็ก้าวหน้าคุณได้ รู้สึกว่าเออมันเป็น มันมีมันมี รูปธรรมให้ให้รู้สึกได้ นะครับแต่เนี่ย ไม่มีอะไรครับเพราะว่าคุณต้องแยกก่อนว่ามันจริงหรือมันหลอกด้วยตัวคุณเอง แต่ยอมรับเลยบอกได้เลยว่าติดตาติดใจคุณแน่ นะเพราะคุณถึงขั้นที่ว่าลุกวิ่งหนีเลยเวลาคลายแล้ว นะครับแล้วคุณก็จะกลัว นี่ยังดีนะครับ ถ้าคุณนั่งบางทีนั่งไปเรื่อยๆเนี่ยบางคนเนี่ย เห็นตัวเองเนี่ยมายืนดูตัวเองแล้ว ก้อนเนื้อน้ำเลือดน้ำเหลืองหยดเมะ เมะเมะนะครับ คุณยิ่งกรี๊ดเลยครับ มันเป็นไปได้หมดนะครับเพราะว่า สายนี้ก็จะสอนให้ เพ่งอสุภสัญญาลดความ รู้สึกทางชายหญิงโดยเพ่งเพ่งความไม่สวยไม่งามเพ่งซากศพ นะครับ นั่นแหละ กรีดแน่ครับอย่าวิ่งพระกรรมฐานธุดงค์ตกใจเสียงนั่นเสียงเนี่ยก็แก๊กเสียงเรียกชื่อคนเนี่ย ยิ่งในความเงียบความวังเวงเนี่ย จิตใต้สำนึกมันจะเรียกเหมือนกับเรียกชื่อเราเนี่ย ถ้าคุณไม่มีประสบการณ์นี่คุณจะกลัวในกลัวเลยนั่งคนเดียวไม่ได้เลย นะครับ บางคนถึงขั้นที่ว่าทำสมาธิไปด้วยเปิดธรรมะไปด้วย ธรรมะเป็นเพื่อน อยู่วิเวกวังเวงไม่ได้อะกลัว พวกคุณไม่แปลกนะครับ ก็คือลองผิดลองถูกลองเกลี่ยเวทนาลองไปเรื่อยๆมันเป็นประสบการณ์ เพื่อให้คุณกลับมาให้สงบไม่ไม่ตกใจ ดังนั้นเวลาทำสมาธิมือใหม่เนี่ยมันจะมีสองข้อเลย เบสิกเลยคือ ความมืดกับความเงียบ คุณจะกลัวความมืดกลัวความเงียบแล้วมัน จินตนาการผีมั่งอะไรมั่งแก๊กหน่อยแล้วเนี่ยเนี่ยคุณคุณผ่านสองตัวได้นิ่งมืดก็ก็อยู่ได้ เงียบก็อยู่ได้วังเวงก็อยู่ได้ เดี๋ยวคุณเริ่มจะดีขึ้น นะครับ สองตัวเนี่ยแหละเป็นตัวตัวเริ่มต้นรวมเพราะมันรวมสมาธิมันจะต้องแยก มันก็มืดอยู่เนี่ยมันก็เงียบอยู่เนี่ย นะครับ กราบนมัสการหลวงพ่อเจ้าค่ะอยากทราบว่าเดินจงกรมอันนี้